สวัสดีครับนะครับผมเซลล์ก๊อฟนะครับวันนี้ก็จะมาไลฟ์สดของตัว CR-V นะครับเป็น CR-V เหมือนกันเลยแต่แค่ว่าคนละโฉมนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมเซลจูเนียร์นะครับมาพบกับผมนะฮะวันนี้กับรถ CR-V ปี 2013 นะครับ
ครับ งั้นเดี๋ยวมาที่ตัวของปี 17 ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ส่วนตัวของ ปี 17 เนี่ย จุดเด่นๆเลยนะครับก็จะเสริมตัวของไฟ Daylight มาให้แล้วนะครับในส่วนของ CR-V ตัวปี 2013 เนี่ยตัว Gen 3 เนี่ยจะมีแค่เฉพาะปี 2015 นะครับกระจังหน้า โครเมียมนะครับแนวนอนนะครับ ล้อแม็กอัลลอยนะครับ คันนี้ที่จะได้ล้อแม็กอัลลอยนะครับขอบ 18 นิ้วนะครับผมแล้วก็ไฟตัดหมอกคันนี้ค่อนข้างมาครบ อุปกรณ์ครบส่วนนะครับในการส่องสว่างตอนนี้จะไม่เห็น daylight นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสว่างถ้าเปิดขึ้นมานะมันจะเห็นแบบเป็นแสงกระพริบกระพริบกระพริบอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น CR-V 2017 นะครับ ส่วนของแม็กนะครับเดี๋ยวแม็กเดี๋ยวพูดอีกทีนะครับแม็กอันนี้จะเป็นแม็กอัลลอยขอบ 18 นิ้วนะครับยางยังใหม่อยู่เลยนะครับหน้ายางยังนิ่มอยู่เลยลูกค้าเก่าท่านเพิ่งเปลี่ยนมานะครับแล้วก็นำมาขายให้กับทางร้าน Bigcar นะครับรอบๆคัน ด้านข้างเนี่ยก็จะมีราวเป็นโครเมียมนะครับทั้งเส้นเลย นะครับก็ให้จุดเด่นในความโฉบเฉี่ยวมากๆนะครับแล้วก็สวยสุดๆไปเลยนะครับส่วนตัวไฟท้ายเนี่ยไฟท้ายเนี่ยจะเป็น รูปทรงของ L shape นะครับค่อนข้างที่จะดูแปลกตานะครับสว่างมากนะเพราะมันเป็น LED ทั้งดวงเลยดวงใหญ่ดวงเลยนะครับของ CR-V ตัวนี้ นะครับ กล้อง แล้วก็มีกล้องท้ายรถนะครับตัวนี้นะครับสามารถรองรับน้ำมัน E85 ได้นะครับ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผมเป็นเครื่อง 2004 นะครับตัว E นะครับผม ลองดูรอบๆคันก่อนนะครับดูชุดแต่ง นะฮะ ดูความสวยของภายนอกก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับอย่าดูแค่ตานะครับอย่าฟังแค่เสียงนะครับคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับแล้วท่านก็จะได้ ในสิ่งที่ท่านอยากรู้นะครับเบาะนะครับเบาะฝั่งคนขับเนี่ยปรับไฟฟ้านะครับ สวยมาก สวยมากนะครับส่วนภายในนะครับพวงมาลัยนะครับมัลติฟังก์ชัน นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ ปุ่ม Energy Start นะครับ กุญแจ Smart Key มีจอเนี่ย ขนาด 7 นิ้วอยู่นะครับ แต่ตัวนี้ยังไม่ได้รองรับของตัว Apple CarPlay นะครับ ค่อนข้างดีครับตัวนี้ นะฮะ คันนี้ออกห้างอยู่ 1,390,000นะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคัน เทคโนโลยีมาล้ำๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของ CR-V ปี 2017 นะครับ เดี๋ยวขอดูฝั่งผู้โดยสารหน่อย นะครับ ฝั่งผู้โดยสารเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับ กว่า CR-V ตัว Gen 3 นะครับ กว้างมากๆนะครับ เพราะ CR-V ตัวนี้จะเป็น 7 ที่นั่งนะครับ จะมีเบาะ 3 ตอนนะครับ มีจอด้านบนด้วยนะครับ นี่ค่อนข้างครบนะครับ เหมาะสำหรับรถครอบครัวนะครับ มีเด็กเล็กนะฮะ เด็กมีจอเปิดดูการ์ตูนได้เลย นะครับ มีแอร์ด้านหลังด้วยเนี่ยผมส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ผมชอบมากๆนะครับ เพราะว่ามันมีแอร์ถึงตรงนี้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ค่อนข้างที่จะให้ความเย็นได้ สุดๆนะครับ นี่จะเป็นตัว CR-V นะครับ ส่วนที่นั่งที่ 6 กับที่ 7 เนี่ยก็กว้างพอสมควรนะครับ ก็กว้างพอสมควรนะครับ แต่ก็ คนตัวใหญ่เนี่ยอาจจะนั่งแล้วอาจจะมีอึดอัดนิดนึงนะครับ เฉพาะคนตัวใหญ่จริง ๆนะครับ เฉพาะคนตัวใหญ่นะครับ แต่คนตัวเล็กนั่งไม่มีปัญหานะครับ ประตูหลังนะครับ เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า นะครับ ตัวนี้เลย นะครับ แล้วก็โช้คของมันเนี่ยใหญ่และแข็งแรงมากนะครับ เพราะว่ามันมีมอเตอร์อยู่ นะครับ จูคันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ คันนี้ถูกมากจูเชื่อว่าราคาตั้งอยู่ 969,000 เอง ถูกมากครับถูกมาก
ครับผมก็ถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากนะครับ ถ้าเราเทียบกับออกห้างมาใหม่นะฮะแล้วก็
ครับ
คันนี้เราก็จะได้สภาพที่แบบ ถือว่าใหม่กริบนะครับ เจ้าของเก่าเนี่ยรักษาได้ดีมาก
ใช่ครับ
นะครับ ก็ถือว่าเจ้าของเก่าเนี่ยอาจจะเป็นคนที่รักรถนะครับ
สวยงามมากครับ สวยงามมากครับ รถสีขาวเดิมๆเลยนะครับ เดิมๆเลยฮะ
ลูกค้าถามราคาเท่าไหร่ลูกค้าถามราคาเท่าไหร่
ไม่มีชนหนักนะครับ คันนี้ใช่ไหมพี่ 969,000 บาทครับ 969,000 บาท เป็นตัว 2.4e นะครับ 2.4e นะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้เซลจูนะครับ แนะนำไปตัว CRV ปี 13 แล้วกัน
นะครับ มาพบกับผมต่อนะฮะกับเซลล์จูเนียร์นะฮะวันนี้ก็จะเป็นตัวนี้เลยครับเป็น
ดาวเท่าไหร่ลูกค้าถามเท่าไหร่ดาวเขาเท่าไหร่ครับ
คันนี้เดี๋ยวสักครู่นะจูนะ
โอเค
คันนี้นะครับสามารถฟรีดาวน์ได้นะครับ ดาวเริ่มต้นสำหรับลูกค้าที่เงินเดือนเนี่ยประมาณ 40,000 ขึ้นไปนะครับ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 9,000 บาท หรือว่า 15,000 นะครับ เฉพาะลูกค้านะครับ เพราะว่า หนึ่งเลยเนี่ยถ้าลูกค้าดาวไม่เยอะเนี่ยนะครับก็ต้องดูที่รายได้ของลูกค้าด้วยนะครับแต่ถ้ารายได้ลูกค้าไม่ถึงนะครับสามารถกู้ร่วมได้ทำเป็นฟรีดาวได้เลยนะครับคันนี้ผ่อนเดือนละประมาณ 18,000 นะครับ ผ่อนเดือนละ 18,000 นะครับเดี๋ยวบอกสเปคเครื่องนิดนึงนะครับเครื่อง 2004 2.4 ลิตรนะครับ173แรงม้า ครับ เดี๋ยวลองมาดูเครื่องกันนะครับ iVTEC ของ CRV
ค้าขาย ลูกค้าอาชีพค้าขาย
ขาขายออกได้พี่ขายเป็นอะไรครับเดี๋ยวรบกวนพี่ทิ้งเป็นเบอร์โทรหรือ ID Line ไว้ให้หน่อยได้ไหมครับ เพราะว่าเดี๋ยวถามในไลฟ์สดเนี่ยเดี๋ยวข้อมูลมันอาจจะไม่ค่อยละเอียดนะครับ ทิ้งเป็นเบอร์โทรเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องก่อนนะพี่เดี๋ยวมาดูเครื่องก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับเครื่องก็มาครบครันนะครับทุกส่วนครบหมดเลยนะครับ ABS นะครับเครื่อง 2.4 นะครับเป็นเครื่องเทคโนโลยี iVTEC นะครับ เครื่องจดลิขสิทธิ์โดย Honda เท่านั้นนะครับผม กองเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับ
ไม่ใช่ประเทศญี่ปุ่นนะ
อันนี้ก็จะเป็นภายในเครื่องนะครับตรงนี้ก็จะเป็นชุดของการระบบให้ความเย็นนะครับในห้องโดยสาร
อ๋อ
รถเดิมๆนะครับรถเดิมๆ เดี๋ยว ผมรบกวนพี่เต๋าฉายตรงนี้หน่อยนึงได้ไหมพี่ นี่ครับอยากให้ลูกค้าทุกท่านเนี่ยดูเป็นความรู้ไว้เลยก็ได้นะครับเพราะว่าน็อตเนี่ยไม่เคยหมุนไม่เคยมีการ แกะออกนะครับเพราะว่ารอย mark มันยังอยู่เห็นป่ะมันจะมีรอยปะของเขาอยู่นะครับซึ่งมันจะไม่เคยโดนแกะออกมานะครับเพราะฉะนั้นคันนี้ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับไม่เคยชนเข้ามาด้านหน้าและไม่เคยเปลี่ยนหม้อน้ำนะครับ ถ้าหากมีชนหนักนะครับรับซื้อคืนเต็มราคานะครับ ถ้าจัดไฟแนนซ์เนี่ยพร้อมปิดดอกเบี้ยให้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับพี่แล้วก็เดี๋ยวฝากไว้หน่อยครับพี่ที่บอกว่าทำงานค้าขายใช่ไหมครับรบกวนพี่ทิ้ง ID Line หรือว่าเบอร์ไว้หน่อยเขาทิ้งไว้แล้วปะ
ตอนนี้โปรโมชั่นอะไรแถมบ้างครับ
ของเราเนี่ยจะมีแถมนะครับขัดสีเคลือบแก้ว2ครั้งนะครับกล้องหน้ารถนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ถ้าลูกค้ามาออกรถในชั่วโมงแบบนี้นะครับเราก็แถมตัวประกันโควิดให้ นะครับผม
เอกสารอะไรที่ต้องเตรียมบ้างครับ
เอกสารนะครับถ้าค้าขายต้องดูค้าขายอะไรพี่ถ้าเปิดเป็นร้านใหญ่ก็ต้องใช้ทะเบียนจดการค้านะครับทะเบียนการค้า statement นะครับแล้วก็ตัวสำเนาประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็แผนที่ที่อยู่ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้ค้า
แล้วก็แผนที่ที่ทำงาน
ไม่ได้จดทะเบียนการค้าแต่ว่าขายของตรงนี้มาเป็น10 ปีแล้วออกได้ไหมครับ
ได้ครับพี่ให้ไฟแนนซ์ตรวจได้ที่หน้าร้านเลยมีหน้าร้านก็จัดไฟแนนซ์ได้ครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวให้เซลจูแนะนำปี13เลยครับ
ครับผมต่อไปนะครับมาต่อด้วย CRV ตัวปี 2013 นะครับก็ถือว่าเป็นตัว Minor Change นะครับจากปี 2012 นะฮะซึ่งตัวปี 2013 เนี่ย เขานะครับทางด้านของ Honda เองเนี่ยได้มีการออกแบบนะครับ ใหม่หมดทั้งคันนะฮะให้ดูความสปอร์ตนะครับดูแล้วจะมีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับจะมีความดุดันมากยิ่งขึ้นนะฮะถ้าเทียบกับปี 2012 ถ้าเทียบกับปี 2012 นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ย ที่ Honda เขาให้มานะครับเขาจะให้ไฟนะฮะเป็นไฟแบบปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะฮะด้วยความอัจฉริยะของเทคโนโลยีของ Honda นะครับแม้เวลาเราขับเนี่ยเขาจะปรับเองอัตโนมัตินะครับเราไม่ต้องคอยปรับ นะครับต่อไป
ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของรอบๆคันนะครับดูล้อดูอะไรอย่างนี้
โอเค ใช่ครับ
นะครับ
นะครับตัวนี้ก็
รบกวนพี่เต๋านะครับ
นะฮะ Honda ให้มาเป็นล้ออลลอยนะครับขนาด 18 นิ้ว
อันนี้นะครับเป็นล้อ18นิ้วนะครับให้มาทั้ง4ล้อเลยนะครับให้มาทั้ง4ล้อเลย นะครับผมเดี๋ยวฉายรอบๆคัน
นะครับแล้วก็จะเพิ่มจุดเด่นนะฮะตัวไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับมันดูเป็นความเขาเรียกอะไรนะ ความดุนะครับเพราะว่าให้มาแบบ คือมันสวยมากนะครับ
มันดูโฉบเฉี่ยวเลยนะมันดูสวยนะครับเนี่ย
ใช่ครับ
ลองเดินรอบๆคันก่อนครับ
ลองมาดูรอบๆคันนะครับตัวนี้ก็ ถือว่าเป็นตัว Minor Change นะครับจากปี 2012 นะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวขับ 4 นะครับ 4WD นะ ขับ 4
เดี๋ยวเปิดท้ายดูหน่อยครับว่ากว้างขนาดไหนนะครับแต่ตัวนี้จะไม่มีตัวที่ว่าเปิดปิดไฟฟ้านะครับ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว 5 ที่นั่งนะครับก็ถือว่าด้านท้ายเนี่ยสามารถใส่ของได้เยอะพอสมควรนะครับก็ถ้าเกิดเทียบกับ รถเก๋งเนี่ยอาจ จะได้ดีกว่ารถเก๋งนะครับในการบรรจุสัมภาระข้างหลัง นะครับไม่ว่าจะเป็นใส่กระเป๋าเดินทางหรือว่า ของต่างๆนะฮะเวลาจะออกไปเที่ยวหรือว่าจะออกไป เขาเรียกอะไรนะไปออกไปสร้างสรรค์กับครอบครัวนะฮะก็ถือว่าพอสมควรเลยนะครับและก็เราสามารถพับเบาะตรงนี้นะครับเพื่อที่จะยัดของเข้าไปได้อีกเยอะ
มันเบาะเนี่ยมันพับออกเป็นแนวราบได้เลยนะครับในตัวนี้นะฮะก็ค่อนข้างที่จะเก็บของได้อีกเยอะนะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวไม่ใหญ่อาจจะมีลูกเล็ก ลูกคนประมาณขวบ2ขวบนะครับแต่ถ้าคนตัวใหญ่แล้วเนี่ยก็ เบาะตรงนี้ก็ยังจำเป็นอยู่นะครับแต่ก็ใส่ของได้เยอะ ส่วนตรงนี้นะครับระบบของภายในนะครับตัว 2.4 เนี่ยก็ จะมีตัวของจอ 5 นิ้วนะครับ จอ 7 นิ้วครับโทษที แล้วก็มีระบบ Navigator นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้ไหมครับจู
เชื่อมต่อได้ครับตัวนี้นะฮะมีทั้ง AUX USB นะครับแล้วก็บลูทูธสามารถใช้งานได้
ครับผม
นะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะเบาะหลังของเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเขาเรียกอะไรพับแยกได้นะครับนะฮะเราสามารถพับแยกได้ระหว่างซ้ายกับขวานะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ
เบาะไฟฟ้านะครับ เบาะไฟฟ้าจะปรับได้4ทิศ
เบาะปรับไฟฟ้า สี่ทิศทาง
ฝั่งนู้นมีไฟฟ้าเปล่า
ไฟฟ้าครับไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะฮะให้มาทั้งคู่ ต่อไปนะครับต่อไปของเจ้าตัวนี้นะฮะขออนุญาตนั่งนะครับของเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับแล้วก็จะมี cruise control นะครับก็ถือว่านะฮะ ถ้าเกิดเราขับไปไกลๆเนี่ยนะครับขี้เกียจที่จะเหยียบคันเร่งนะฮะเมื่อยก็สามารถที่จะใช้งาน cruise control ได้เลยนะครับก็ถือว่า เพิ่มความ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ปุ่มสตาร์ทเนี่ยก็จะเป็นแบบ push start นะครับใช้วิธีการกดนะฮะ โอเค นะครับ
629ราคา
อ่ะต่อไปนะครับเรามาดูว่า คันนี้เนี่ย นะฮะได้ออปชั่นแล้วก็ได้ทั้งตัวขับ4นะครับออปชั่นพวงมาลัย multifunction ก็ถือว่าจัดเต็มนะครับ เปิดราคานะฮะคันนี้อยู่ที่ 629,000 บาทนะครับก็ถือว่า ราคาไม่แรงนะครับถ้าเทียบกับ รถที่อยู่ในตลาดนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่อยากได้คันนี้เนี่ยก็ผ่อนแค่เพียงนะฮะเดือนหนึ่งก็ประมาณอยู่ที่ 12,000 บาทต่อเดือนนะฮะ 2,000 กว่าๆนะครับไม่เกิน 13,000
ครับผม เป็นไงบ้างครับจูว่าคันนี้สวยไหมครับ
คันนี้จากสภาพภายนอกนะครับ สวยมากอ่ะ ต่อไปนะครับ ต่อไปเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับว่าคันนี้เนี่ย
นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 2.4 นะครับเป็นเครื่อง DOS iVTEC นะครับจะไม่ใช่เครื่อง Earth Dream เหมือนตัว CR-V ปี 17 นะครับ
ใช่ครับ และก็เจ้าตัวนี้เนี่ยให้แรงม้านะครับอยู่ที่170แรงม้านะครับที่ 6,000 นิวตัน
200 รอบต่อนาที
6,200 6,000 รอบต่อนาทีนะ
มีระบบ ABS นะครับนี่ของ CR-V เดี๋ยวขอคุยเรื่องแบตหน่อยนะครับแบตของ CR-V ตัวนี้มันเป็นแบตค่อนข้างใหญ่นะครับใช้ได้หลายปีนะฮะแบตนี้ก็จะไม่ใช่น้ำกลั่นนะครับ สามารถเอาไปชาร์จได้นะครับแต่ก็ใช้ให้ อย่าสตาร์ทบ่อยอย่าสตาร์ททิ้งไว้บ่อยนะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนของระบบ ให้ความเย็นนะครับ
เซอร์แอร์
คอมเพรสเซอร์ อันนี้ก็จะเป็น ตัวของห้องเครื่อง CR-V ปี 2013 นะครับผม จัดไป
ครับผมแล้วก็สำหรับลูกค้าที่ นะครับไม่สะดวกที่จะเข้ามาดูรถนะฮะกลัวเรื่องของโควิด ปัจจุบันนะฮะที่กำลัง ฮิตกันอยู่นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าทางเราเนี่ยสามารถที่จะขับรถนะครับไปหา ลูกค้าให้ลูกค้า test drive นะครับถึงที่ได้นะฮะ
สมมุติว่ามีลูกค้าอยากดูรถเนี่ยแต่เขาบอกว่าเขากลัวโควิดเรามีมาตรการยังไงบ้างครับที่ว่าจะให้ลูกค้ามั่นใจกับเราเนี่ย
ตรงนี้ก็คือถ้าลูกค้ากลัวโควิดปุ๊บนะครับ เรามีบริการนะฮะพ่นฆ่าเชื้อโควิดทั้งนอกและก็ในของตัวรถนะครับ
นี่เสียค่าใช้จ่ายไหมครับเนี่ย
ไม่เสียครับเราพ่นให้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะ
ฟรีนะครับ
ถ้าลูกค้าไม่กล้ามาดูเพราะกลัวติดโควิดเหรอครับ
ครับตรงนี้ ลูกค้าไม่กล้ามาดูนะครับ ผมและก็ทีมงานเนี่ยจะขับรถไปให้ลูกค้าดูถึงที่นะครับ บ้านอยู่ที่ไหนเราไปถึงที่
ลูกค้าต้องเตรียมอะไรบ้างครับ
test drive ถึงที่ ลูกค้าเตรียมอะไรบ้าง
ตังค์อะ
เอกสาร
เตรียมเอกสารที่จะออกรถครับ นะฮะแล้วก็คันนี้ฟรีดาวน์ได้
ทะเบียนบ้าน 4ใบประชาชน4ใบนะครับ statement เดือนล่าสุด3เดือนนะครับผม แล้วก็ statement 6เดือนขออนุญาตครับ statement 6เดือนแล้วก็สลิปเงินเดือนล่าสุด3เดือนครับผม
นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
หลักๆแล้วก็จะมีประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจ Bigcar ของเราด้วยนะครับ
ฝากกดสับตะไคร้ให้ด้วย
Subscribe
เอาล่ะครับ สวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับผม
ขอบคุณมากครับที่เข้ามาดู